Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ออมเล็ตเป็นอะไร เป็นอะไรคะ ถ้าเกิดออมเล็ตร้องไห้ออมเล็ตอดกินนะ
ใช่จะแบบไม่ยอมให้เดินจะแบบจีได้
โอ้โห
เจ็บเชื่ออย่างเดียวให้แบบเดียว
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้แต่งชุดอะไรอะคะทำไมแต่งชุดสตรอเบอรี่เชอร์รี่อะไรแบบนี้ด้วยอะ
ไม่ใช่เชอรี่
ชุดอะไรคะ
เชอรี่
เชอร์รี่
เชอรี่
ไปเราไปหาวันนี้แม่อูนะคะ มีไอติมให้เด็กๆกินนะคะพาเด็กๆไปนั่งกินไอติมกันดีกว่า ให้เด็กๆนั่งลงนะ พร้อมกินหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
จริงเหรอ ทำไมอารมณ์ดี อารมณ์ดีเพราะว่าได้กินไอติมหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ เด็กพี่เอ๋อายุไม่กี่
ออมเล็ตไม่กินเหรอ ใช่ไหมออมเล็ตไม่กินเหรอ
กิน
ไม่กินไม่ให้กินหรอก วันนี้ออมเล็ตทำทำตัวไม่ดีไม่น่ารัก
กิ น
ให้น้องกินคนเดียวพอ
ไม่
ออมเล็ตทำอะไรผิดคะ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วร้องไห้ทำไม หันหน้ามาเร็ว มองหน้ามองกล้องเร็วทุกคน ใครไม่เงยมองกล้องก็อดกินนะ
พี่แบบไม่หมอก็ไม่เกลีย
อ่ะ ไม่ต้องกินให้กินเนาะ โอเคไหม ออมเล็ตอดกินนะ แม่อูมีไอติมนะ หู ออมเล็ตไม่ได้ค่ะ ออมเล็ตอดกินนะ
ไม่
ออมเล็ตเอาไหนใช่ไหมเอาไหนคะ
อันนี้กับอันนี้กับอันนี้โอ้ยจะเป็นเอาเยอะ
อ่า อ่าออมเล็ตใช่ไปกินเร็วๆนะลูกนะ กินคนเดียว ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่ให้กิน แล้วออมเล็ตร้องไห้ทำไมอ่ะ ฮะ อ่าออมเล็ตกินคนเดียวเลย อร่อยไหม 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 เร็วๆรีบกินเร็วๆไอติมละลายแล้ว อุ้ยมีไส้ด้วย อืม โอเคนะ ออมเล็ตไม่ต้องเสียใจนะ
ไม่ต้องมาพูด
เอาออมเล็ตไม่กินใช่ไหม พูดจากับแม่ไม่ดีนะ
ก็หมาม่าไม่ให้ลูกกินเลย
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่ว่าไม่ให้กิน แต่ออมเล็ตเป็นอะไรร้องไห้ ไม่เข้าใจ
ไม่บอก
เออ ไม่บอกก็ไม่ต้องกินดีมาก เอ้ย ออมเล็ตเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวโดนตีนะ
หมาม่าไม่ให้ลูกกิน
ไปนั่งสมาธิเดี๋ยวถึงจะได้กินไป
ไม่
งั้นก็ไม่ต้องกินนะ
ไม่
โอเค ให้น้องกิน เอาเชเล็ตกินเร็วๆลูกเร็วๆ โอเคนะ นี่นะ มีไอติมนะ จริงๆเอามาฝากออมเล็ตด้วยนะ แต่ว่าออมเล็ตเขาไม่กิน ออมเล็ตระวังรถ ออมเล็ต เขาไม่กิน อร่อยไหม
A few moments later.
เชเล็ตรีบกินเร็วๆลูก โอเค อร่อยใช่ไหม ถ้าไม่ ถ้าไม่หยุดร้องไห้ออมเล็ตไม่ต้องกินนะ อ่าเป็นไร เป็นไรเนี่ย
ไม่อยากบอ
เอาไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก
ก
หมดแล้วอ่ะอ่ะอีกแท่งหนึ่งเอานี้ป่ะ
เนื้อ
อันนี้หอมเนี่ยสองแท่งไปเลยอ่ะ
หนูอยากได้อันนั้น
อ่านั่นให้พี่ออมเล็ตไป ออมเล็ตไม่หยุดร้องไห้ไม่ต้องกินนะ ออมเล็ตผีข้าวลูก ออมเล็ตผีข้าวอ่ะออมเล็ตไปนั่งทำโทษตรงนู้นไป
ไม่เอา
ไปนั่งทำโทษตรงนี้ไปนั่งสมาธิ จะให้ออมเล็ตนั่งสมาธินะอ่ะเชเบตกินมาลูก นั่งหลับตา เชเบตหมดยัง
แม่หมด
โอ้ขี้มูกเต็มเลยนะ
ทำไมน้องได้กินแบบนี้แล้วหนูได้กินคนเดียว
ไม่สบาย อ่ะเร็วๆเอาอีกไหมเชเบตเอาอีกไหม อ่ะกินเลยเร็วๆระหว่างรอออมเล็ตระงับสติอารมณ์นั่งสมาธินะแม่อุก็จะให้น้องเชเบตกินไปก่อนนะ หลับตาน้ำเลยนะ นิสัยนะคะนิสัยค่อนข้างแย่เลยนะคะวันนี้ออมเล็ตอ่าหมดแล้วกินอันนี้ไหม
หมดแล้ว
ไหวไหม โอ้กินสามแท่งเลยนะคะ นี่น้องเชเบตกินเยอะมากรีบกินนะลูกเร็ว
ใกล้จะหมดแล้ว
แม่อุ่น เออนั่งไปลูกเดี๋ยวแม่อุ่นนะคะจะเดินไปเอาไอติมให้พี่ออมเล็ตกินนะคะ
Okay.
จะหมดแล้ว
เออเชเบตกินไปนะ